สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เรามาพบกับช่องโมมี่คำคุณลำเพลิน Official ที่สนาม ตลาดฉลองกรุงข้างปั๊มคาวเทคนะคะ นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะวันนี้ตอนนี้เวทีเราเริ่ม จะเสร็จเรียบร้อยละเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในนะคะตอนนี้บรรยากาศข้างนอกมีร้านค้าขายของมากมายเลยนะคะ มีขนมจีน ค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ด้านในนะคะ ตอนนี้ฝนไม่ตกนะคะฝนไปแล้วฟ้าเปิดแล้ว ฟ้าเปิดแล้วฟ้าเปิดแล้ว พี่น้อง FC ที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ รีบเดินทางเข้ามากันได้เลยนะคะ ส่วนใครไม่สะดวกเข้ามาหน้างานก็ซื้อบัตรชมออนไลน์ได้เลย ตอนนี้บรรยากาศด้านหน้านะคะ
ซื้อบัตรไปก่อนได้นะครับซื้อบัตรไปก่อนได้นะฮะตอนนี้
คนเริ่มมากันเยอะแยะเลยนะคะ
ซื้อบัตรไปก่อนได้นะครับอีกสักครู่เดี๋ยว
พี่น้อง FC แฟนคลับมากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
แฟนคลับ FC ที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะคะ
เดินเลือกซื้อเลือกหาสินค้าต่างๆบริเวณงานได้ยังไม่ได้ทานข้าวมาก็
ตอนนี้ด้านในก็
ร้านขนมจีนก็มีนะครับ
กำลัง ตอนนี้ด้านในก็ตั้งเวทีเสร็จแล้วนะคะ ป้าสวัสดีค่ะ
ขอประชาสัมพันธ์เพื่อความไม่สะดวกนะครับขอประชาสัมพันธ์เพื่อความไม่
อันนี้ทีมไลฟ์สด สวัสดีปุ๊บปั๊บอีกรอบหนึ่ง
ผู้ใดที่โอนเงินแล้วนะคะพี่น้องส่งสลิปต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลย
ใครที่ไม่สะดวกมาวันนี้ก็เข้ากลุ่ม ดูออนไลน์ได้นะคะ กลุ่มปิดวันนี้ 18 19 20นะคะ3 วัน 3 คืน ค่ะตอนนี้ด้านหน้านะคะภายใน เวทีก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ น้องมาถึงหรือยังไม่รู้
ยังมาไม่ถึงเลยค่ะ
น้องยังมาไม่ถึง
ใกล้แล้ว
อันนี้แอดมิน
ใกล้จะถึง
สุดสวยของเรา
วันนี้มาสองคนเหรอคะ
มาสองคนเดี๋ยวมีพี่เก๋ตามมา
พี่เก๋จะมาด้วย
ใช่
อันนั้นพี่เก๋บอกจะไปรามคำแหงแต่ว่าเราย้ายเนาะเมื่อคืน
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว
จริงๆตอนแรกก็ว่าจะไปรามคำแหงแต่พอดีเมื่อวาน ไปสาย5แล้วก็ปรากฏว่าตัวเองไม่สบายด้วยก็เลยตามไปไม่ได้ใช่
ไปสี่ท่าน
ก็เลยส่งตัวแทนไปใช่ใช่
อ๋อปุ๊บปั๊บบ่มีช่องครับเป็นช่องของวงนะ
ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้ว ค่ะ ใคร
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็เป็นช่องปุ๊บปั๊บนะคะเป็นช่องของวงแต่ว่าดูแลด้วย
อันนี้ก็ ทีมงานก็กำลังเริ่มเข้ามาเตรียมตัวกันนะคะ
ไปกดติดตาม
ตอนนี้น้องอุ๋งอิงมาถึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพ่อเอก รถติดไหม <laughs>
ตามมาครับ น้องว่าทันลงอยู่
น้องกำลังอยู่ในรถตู้นะคะ ตอนนี้
ตามมาพี่น้องไปก็คนตามมากครับ เพิ่นปล่อยให้ประมาณแล้วบ่
โอ้ย FC มาแต่ใส่เนาะบัดนี้อ๋อนี่พอน้อง รถตู้น้องเข้ามาถึงปุ๊บ FC หลั่งเข้ามาเลยค่ะ
กำลังย่างเข้ามาแล้วค่ะ
FC เยอะมาก FC น้องอุ๋งอิงเยอะมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศสดๆ ด้านหน้าเวที ที่สนามข้างตลาดที่สนามตลาด ฉลองกรุงนะคะ ข้างปั๊มคาวเทคค่ะ สถานที่กว้างขวางนะคะ น่าจะ จุคนได้ประมาณ 5-6 พันคน น้องกำลังเข้าไปข้างหลังนะคะ มีที่จอดหรือเปล่าเนาะปุ๊บปั๊บ ตอนนี้ด้านหน้าเวทีนะคะ FC เข้ามาเพียบเลย นี่ค่ะ FC กำลังเดินเข้ามานะคะ บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะคะ ตอนนี้ ฟ้าเปิดแล้วค่ะ ฝนน่าจะไปแล้ว อันนี้ก็กำลังขึ้นคานไฟแล้วนะคะกำลังจะขึ้นคานไฟแล้วนะคะ
ขึ้นทางนู้นเลย
นี่นะคะรถกำลังตามเข้าไป
ที่ลามาหอดแล้ว การใน ครับแบบ
ยังไม่เลย
โอ้เราอยู่หลัง แต่รอเดี๋ยวอีลาก็จะออกมาถ่ายรูปกับที่ก่อน รอ
น้องกำลัง จอดรถนะคะหาที่จอดรถด้านหลังแคบอยู่ค่ะวันนี้ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านหลังนะคะ จะจอดได้ไหมล่ะ อ๋อ จะหายแล้ว ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเวทีก็กำลังเตรียมของกัน สวัสดีค่ะ น้องอยู่ในรถตู้อยู่นะคะ กำลังหาที่จอดอยู่ค่ะ น้องลงมาแล้วนะคะ
เข้ามากดไลค์กดแชร์เม้นคุยกันได้นะครับ
น้องมาถึงงานแล้วนะคะ
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อย อีหลามาแล้วครับ
เวลาองค์อิงมาฮอดแล้วค่ะ วันนี้
โอ้โห หลั่งไหลมากเลย
ค่ะท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในช่วงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ